Today we gonna show the nail polish unicorn. It's like this. And we buy it for 7-Eleven.
ไหนโชว์หน่อย
I will show you inside right now.
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมขอโชว์เพื่อนให้เห็นข้างหน้าหน่อยว่ามันเป็นยังไงลูกอ่ะหยิบหันหน้าขึ้นมาค่ะ อืมอ๋ออ๋อโอเคโอเค
See? It's been like this. Let me open it for you. Okay.
ฉีกเลยเหรอ อืมโอ้มีอะไรมั่งอ่ะข้างในมีอะไรมั่งอันไหนโชว์เพื่อน สิ
This is the candy, guys.
candy เหรอไหนไหนขอดู candy เป็นไง candy เป็นไง
Look.
อ่ะน้องพีชซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะอันเนี้ยกล่องเนี้ย
39 baht.
39 บาทเซเว่นสาขาอะไรคะเซเว่นสาขาอะไรนะ
ไปรษณีย์ค่ะ
ศรีราชาใช่ไหมคะลูกอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงเกาะลอยใช่ไหมคะ
ช่วยหนูแกะหน่อยได้ไหมอะคะ
อืมมี
12
อ่ะโชว์ลายหน่อยโชว์ลาย
12
มี 12 เหรอโอ้โอ้นับเร็วมากเลยเวลาเรานับเรานับยังไงนะเรานับยังไง
คิดในใจ
คิดในใจยังไงเรานับเป็นแถวใช่ไหมเป็นแถวมีกี่แถว
มีสาม
แถวละกี่อัน
แถวละสี่อัน
อ่ะแล้วเราต้องมาทำไงกัน
บวกกัน
เอ้ยมาบวกกันหรือเรามาเออบวกกันก็ได้เนาะหรือเราจะเอาถ้าคิดเร็วๆทำไง
คูณกัน
multiply ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะอะไร multiply อะไรกัน
Four four
multiply by
multiply by
by อะไร one two
3.
Equal
นี่ก็ 12.
โอเคอ่ะไหนติดโชว์เพื่อนสิคะ
See? It's been like this.
โอ้โอ้ มองไม่เห็น อันนี้คือนิ้วก้อยเหรอคะได้ละหนึ่งเล็บอ่ะ
And another one I will show you.
อ่ะติดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
This is another one.
อือหือโชว์สิ
Oh, five nails.
อ่า five nails อ่าฮะอีกข้างหนึ่งติดไหมคะ
ติดค่ะ Here we go.
อันไหนโชว์หันหันอ่ะหันหันหันเล็บโอเคติดไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
10.
10อ่าฮะแล้วมันเหลือเท่าไหร่คะ
2.
two อ๋อเหลือ two ใช่ ไหม
I want to give it to you, Mommy.
อ๋อโอเคอ่ะแล้วขนมอร่อยไหมไหนโชว์ขนม candy ให้เพื่อนดูสิ
Here we go.
โอ้อร่อยไหมคะลองชิมสิชิมขนมสิ แกะไม่ได้
I don't know how to open.
อ้าวเหรอ
It's still sticky.
อ้าวแล้วเปิดไม่ได้เหรอ
It was here. I think I'm gonna get the scissor
อืมอืมอืม
and cut, snip, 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 snip. I'm scared the nail will fall out.
อืมเป็นห่วงเล็บตัดเลยดูจะลำบากนะรสชาติไงคะ
Very yummy.
ยังมีเลยเหรอ สรุปว่าอันนี้ซื้อมาอะไรดีขนมอร่อยหรือว่าได้เล็บสวย
ได้เล็บสวย
อ๋อ